Yo what's up
What's up boy What's up boy สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินทุกอย่างที่เป็นชาเขียว
สวัสดีค่ะ หรือมัจฉะ นี่
อ้าวปิ่นมุกรสนี้มันแปลกๆ นี่มันคาราเมลไม่ใช่เหรอ เนี่ยยังเขียนว่าคาราเมลอยู่เลย คาราเมลอะไร นี่น่ะมันมัจฉะ จ้า จ้า นี่อ่านดูสิว่ามันคืออะไรอะทีเนี้ย ป๊อปคอร์นชาเขียว
เฮ้ย สุดเจ๋งเลยอะปิ่นมุก
ชาเขียวจริงๆด้วย
ด้วย
ชาเขียวก็ชาเขียวเถอะ แต่ปากเธอเนี่ยเหม็นเขียวจริงๆเลยใบหยก มากินกันเลย
เราเริ่มจากกินอะไรก่อนดีอะปิ่นมุก
งั้นเอานี่เลย อันที่ฉันเสกเมื่อกี้ ป๊อปคอร์น นี่ นี่ให้ชาเขียวมาเน้นๆเลย ขนาดสีของป๊อปคอร์นยังเป็นสีเขียวเลย
มามาชิมกันเลย
มา มาชิมกันเลย ช
ช้อน
น อืม
อืมอร่อยกินอีก
อืมอร่อยกินอีก อืม อันนี้เอาไปเลยเก้าคะแนน ได้กลิ่นชาเขียวเต็มๆ
ได้กลิ่นชาเขียวเต็มเต็ม
ต่อไปขนมชาเขียวสอดไส้เวเฟอร์กลิ่นมัทฉะแกะกันเลยใบหยก
ว้า
โอ
ว
้ ไหนลองดมกลิ่นก่อนสิปิ่นมุก ปิ่นมุกไปคาบมา เฮ้ยใบหยกฉันไม่ใช่หมานะเฮ้ยใบหยกหลอกฉันได้นะ ไหนดูสิ โหเสียทิ้งไปตั้งอันนึงแน่
ไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้เอง
เอาล่ะมาหักแบ่งกัน นี่ เธอเอาชิ้นหนึ่งนะส่วนฉันอะสองชิ้น
เอ้าทำไมฉันได้แค่ชิ้นเดียวล่ะ
ก็เธอทิ้งไปแล้วไงชิ้นหนึ่งน่ะ ก็ได้ฉันกินแค่ชิ้นเดียวก็ได้ชนชน
อร่อยมากเลยปิ่นมุก อืม อร่อยจริงๆ
อืมอย่างนั้นเหรอ อื อืม อืม ฉันตรัสรู้แล้วใบหยก ฉันเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้สดใส อ่ะ ต่อไป นมพร้องมันเนย พาเจอร์ไลท์รสชาเขียว พร้องมันเนย พร้องมันเนย มีโปรตีน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ มา มากินกันเลย
โอ้ฉันไม่อยากกินขวดเดียวกับเธอใส่แก้วดีกว่า
แก้วอยู่ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เอานี่ เอามากินเลย
ชน เข้มจริงๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิป Pinyok Family นะคะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบายวู้
บ๊ายบาย กลับบ้านเถอะเรา